ใส่ไปได้ไหนมัน
อ่ะก็อ้อมไปข้างหลัง
เอาบ่
เออ ดึงขึ้นสูงสูง
เอาไป เอามันแม่นบ่ใส่แบบนี้อยู่บ่ล่ะ
ถือกแล้ว
บ่ มันสิมีแนวสอด
โอ้บ่แมนนี่ หรือเปล่า
มันมีแนวสอดใส่อยู่
อันนี้สอดแขน เออ หรือเปล่าบ่แมน อ่า
อะไร อะไร
มันคืออะไร เดี๋ยวนะ
ใส่ยังไง เอาไปหัดใส่อีกแล้วนี่เนาะ
แบบใดนี่ว่ามันสุดลาตี อ๋อ เออ แบบนี้หรือเปล่า เออ
บ่แม่นนะ
แมนถึกแล้ว
บ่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 
บอก
อิหยังวะ
รีวิว เอ่อ มีสองอันบ่
ฮะ
มีสองอันบ่
สามนี่หาเนาะ
อู้
ร้อยห้าสิบบาท
รีวิวผ้ากันเปื้อนร้อยห้าสิบบาทนะ แต่ละอันมาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ เอา เอาตอนนี้เออพ่อไข่แน่อยู่นี่
อันนั้นมันเป็นชุดราตรี
ใครว่าบ่หม่อมเอี่ยมมันเขาแจกเนาะเบิ่งส่ง
โอ้สีขาว
รีวิวเอี่ยมนะคะ ร้อยห้าสิบบาทได้สี่ได้ห้าอัน
จะเป็นผ้าเช็ดเปื้อนหรือผ้าเช็ดเปื้อนนะ
เพิ่นว่ามันเป็นเอี่ยมญี่ปุ่นว่าซั่น
โอ้ยสิบ่ได้ใส่แป้นมื้ออื่น สีขาว โอ้ สิบ่ได้ซื้อ
บ่แม่รีวิวอันต้นดอกไม้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
โอ้ยว่ามันสดคุณทอง ว่ามันพยาบาล อ่ะหมุนหมุนหมุนแน่
ผ่ามันใส่ผ้าลายมือ โอ้ ก็บอกมันว่าเอาเออเอาอันตัวใหญ่นะจักหน่อยนะ
ไซส์ใหญ่บ่
เออ
โอ้ยเพิ่นว่า
ท้อง
โอ้ย
อันนี้ อะไรชุดอะไร
ปิดไอ้นั่นเข้าหน่อย
เอา
ปาดมันผ่าคุ้มรถ โอ้อันนั้นซุปกลางซุปกลางเออซุปหัวร่องซุปมันก็ได้
เออ ใส่กระเป๋าไว้ข้างในนะ
มีอยู่บ่ ทั้งหน้าเออ เออ
พี่กล้าใส่ไปวะล่ะวันนี้
อืม
ฮะพี่กล้าใส่จังเว้ย
เจ้ากล้าใส่ขายบ่เท่านั้นล่ะ
จะบ่ได้ไปใส่นอนวะ สุดนอนนี่นี่มันสุด้
โอ ย
เปื่อย
ตรงปกอยู่บ่
จะบอกว่าเอาสุดใหญ่สุด
บ่แม่นอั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 นเอียงก่อนอันอันนั่งแบบเขาใส่มันเป็นอะไร
บอกว่ากับพื้นมาเบิ่งพื้นนะเบิ่งนะ
โอ้ยตายบ่บาดนี้ เอาเอาเอาตัวเอาตัวเอาตัวดอกไม้ด้วยแม่ โอ้ยคุ้มอยู่เด้เว่าถึงเรื่องเนื้อผ้าตัวใหญ่อยู่คุ้มอยู่ อืม
อันนี้ก็เซ็กซี่เกิน
แต่เบิ่งตอนนี้เซ็กซี่พี่น้องเอ้ย สุด สุดกันเปื้อน โอ้ย สุดยั่วลูกค้า
บ่ต้องใส่เสื้อนะคือแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เจ้าก็ลองใช้มึง โอ้ย อันเคอรี่เขาจะมาส่งมาหันพี่น้องเก็บปลายทางร้อยห้าสิบบาทว่าซั่นเออ มาส่งประมาณสามทุ่มเลยนี่ปาโถ
สิไปสิไปเฮ็ดผ้าเช็ดตีนมาเนาะ
เออ
ผ้ากันเปื้อน
บ่เป็นผ้ากันเปื้อน สิบ่ได้ไปเซ็ตโต๊ะบ่บัดนี้ โอ้ยบ่ work บ่ work
เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยนี่ใหม่
เออ
เอาไว้ก่อน
กำลังอัน
กำลัง
กำลังเตรียมของทำโรงทานพี่น้องเอ้ยนี่ก็เด็ดพริก ปั่นพริกอืมกำลังเตรียมหั่น